ชาวลัคนาราศีตุลในวันที่เจ็ดนะฮะธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ดาวพุธโคจรพักสถิตราศีพิจิกนะครับนะในเวลาบ่ายโมงสิบห้าเป็นต้นไปนะฮะพักอยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่เก้ามกราคมนะฮะบางท่านจะมีการเดินเอกสารทางการเงินนะจะมีการทำธุรกรรมทางการเงินหรือเดินเอกสารต่างๆเกี่ยวกับเงิน นะฮะเกิดขึ้นได้ด้วยนะฮะ จะมีเงินแปลกๆมีเงินลับๆมีเงินแบบคาดไม่ถึงเข้ามานะฮะ มีรายได้ หรือมีทรัพย์สินเงินทอง เพิ่มขึ้นเข้ามาแบบคาดไม่ถึง บางท่านได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆมีเรื่องลึกลับซับซ้อนทางการเงินที่คุณต้องปกปิดซ่อนเร้นไม่ได้บอกใคร มันแปลว่าคุณมีโอกาสนะฮะ เกิด แบบมีเรื่องปกปิดใครบางคนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะฮะโดยไม่ได้บอกใคร ท่านใดที่มีรายได้จากธุรกิจออนไลน์ธุรกิจต่างประเทศนะฮะ เกี่ยวข้องกับการสอนการศาสนา รายได้ จากธุรกิจที่ไม่ถูกต้องมากนักกลับเป็นคุณในกลุ่มนี้นะครับจะดีเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าดาววินาศอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยนะฮะบางท่านอาจจะมีการหมุนเงิน เกิดขึ้นมีการหมุนเงินแปลกๆอ่ะ นะมีการใช้จ่ายเงินแปลกๆก็ได้มีการหมุนเงินแปลกๆก็ได้ นะฮะ อาจจะมีการนำเงินนะฮะก้อนนี้ไปใช้ตรงนี้นะนำเงินก้อนนั้นไปใช้ตรงนู้นก็ว่ากันไปหมุนเงินแปลกๆนะหรือใช้จ่ายแปลกๆรายจ่ายแปลกใหม่ที่ไม่ค่อยได้จ่าย กับมีการจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว บางท่านจะได้ใช้เงินไปกับการทำคุณงามความดีนะฮะ ทำบุญบริจาคนะฮะ บางท่านจะใช้เงินไปกับการอสังหาการเดินทางไกลก็ได้นะครับได้ใช้เงินไปกับผู้ใหญ่นะฮะ ในดวงเนี่ยช่วงนี้ทำบุญขึ้นนะนะช่วงนี้ทำบุญขึ้น ในดวงมันจะมีดาวศุกร์ยังทับดวงชะตาตั้งแต่วันที่หนึ่งมาจนถึงประมาณวันที่ วันที่หนึ่งมาจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบหกเนี่ยดาวศุกร์ทับดวงชะตา คุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนก็ได้หรือว่ามี ได้ของถูกใจได้ของถูกจิตได้ทรัพย์สินบางอย่างนะฮะเพิ่มพูนขึ้นมาในชีวิต นะฮะค้าขายกำไรจะงามนะฮะในช่วงนี้นะดาวศุกร์ทับเนี่ยนะฮะ คุณอาจจะได้ทองคำได้ของมีค่าของมีราคานะฮะของชิ้นใหญ่ก็ได้นะหรือว่าเป็นผ้าแพรได้ของฝากได้ของขวัญนะครับเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดแม้กระทั่งเพศเดียวกัน ดาวมรณะทับชะตามันแปลว่าคุณจะมีโอกาสนะฮะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะฮะจะได้เดินทางไกลก็ได้บางท่านได้ไปจัดการมรดกได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัด นะบางท่านได้ไปโรงพยาบาลหรือว่าจะมีเหตุการณ์ให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นกับชะตา ดาวมรณะทับชะตาเนี่ยท่านจัดการมรดกนะฮะก็ได้นะถ้ามีการจัดการมรดกสำเร็จ นะฮะ จะมีเหตุการณ์ให้ตกอกตกใจเสียวๆเสี่ยงๆก็เป็นไปได้นะฮะเช่นเห็นรถชนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นะฮะ มันจะมีดาวพระศุกร์เล็งกับดาวพฤหัสบดีนะฮะ บางท่านก็ได้ได้เจอ connection เครือข่ายใหม่ๆได้พูดคุยกับคนแปลกหน้าได้เจอญาติเก่าเพื่อนเก่า connection เก่าๆเครือข่ายเก่านะฮะ มันมันจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้ ในดวงมันจะมีดาวอังคารโคจรเป็นเกษตราธิบดีจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม ก็จะเกิดโชคดีเรื่องเงินทองทองนะครับบางท่านได้เงินจากต่างเพศบางท่านจะมีการแบ่งส่วนแบ่งสรรปันส่วนเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะ มีการปันส่วนเรื่องเงินนะฮะมีการแบ่งเงินนะฮะมีการ จัดระบบทางการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วย จะมีต่างเพศเข้ามาเกี่ยวข้องกับเงินหรือมีกิจกรรมทางการเงินร่วมกับต่างเพศหรือใช้ได้ใช้เงินนะ ฮะไปกับต่างเพศด้วยนะเพราะว่าดวงมันมาลักษณะนี้บอกว่าท่านใดหากินร่วมกับคู่นะฮะช่วงนี้จะเกิดสิ่งที่ดี ไปปลายเดือนอังคารย้ายเข้าจุดจุดสหัชชะได้เดินได้ใช้เงินไปกับการสื่อสารการติดต่อการเข้าสังคมการพบปะการเดินทางใกล้ไกลนะฮะเกิดขึ้นได้ด้วย นะฮะจะมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามานะบางท่านได้เงินจากต่างเพศซึ่งเป็นแฟนคุณก็ได้หรือเป็นใครก็ได้นะหรือแฟนคุณเอาเงินมาให้หรือคุณจะได้เงินจากต่างเพศกับ ได้ของมีค่าจากต่างเพศก็ได้ อ่าแล้วก็ อาจจะมีคนใครที่โสดอาจจะช่วงนี้อาจจะมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาแล้วจะมีผลดีกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองคุณหรือเจอคนหน้าเงินก็ได้ในช่วงนี้ ในดวงดาวเนี่ยนะครับมันจะมีดาวปุตตะเป็นจุดอริบางท่านจุกจิกมีเรื่องจุกจิก บ้างเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารเช่นมีรายจ่ายบุตรบริวารเจ็บป่วย หรือบุตรบริวารไม่เชื่อฟังนะฮะ ดาวอาทิตย์นะฮะจะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่เรือนการเงินลาภผลทางการเงินเกิดบางท่านมีรายได้พิเศษมีเงินเสริมมีเงินพิเศษมีเงินบางอย่างที่ไม่ค่อยได้ก็ได้เข้ามา บางท่านถูกหวยมีโชคฟุกได้รางวัล นะฮะเกิดขึ้นได้ด้วย ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่จุดที่สามนะฮะลาภะสหัชชะ นะได้เครือข่ายใหม่ๆได้ลาภจากการสื่อสารการติดต่อนะฮะ จากการพบปะนะฮะ ลาภตรงนี้อาจเป็นของกินนะฮะเป็นงานเป็นของมีค่า หรือเป็นความพึงพอใจนะฮะบางอย่างจากเครือข่ายหรือเป็นญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานนะฮะจะได้ ในดวงดาวเนี่ยนะครับจะมี ในเดือนนี้เนี่ยนะฮะจะมีดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีเมษหลังวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะเล็งดวงชะตาอธิษฐานจิตขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะ แต่เกิดคุณเกิดสิ่งที่ดีนะครับได้ โชคอัศจรรย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะฮะพระเกตเล็งแล้วก็บูชาเครื่องรางช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ได้เครื่องรางที่ดีเสริมมงคลดวงชะตาอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะฮะเกิดสิ่งอัศจรรย์เส้นลางสังหรณ์ก็จะแม่นยำดาวพระศุกร์ก็จะย้ายเข้าเรือนการเงินด้วยวันที่ยี่สิบหกนะตนุกระดุมภาคุณจะฝักใฝ่ในเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้นแล้วมรณะไปอยู่ในเรือนกันอาจจะเสียเงินไปกับสุขภาพ นะหรือได้ได้ซื้อยาเสียเงินไปกับการเดินทางนะฮะก็ได้ บางท่านได้เงินจากของเสียหายหรือเสียอะไรบางอย่างได้เงินกลับคืนมาก็ได้รายจ่ายอาจจะเยอะหน่อยเพราะพุธพักในเรือนเงินเป็นเรือนคู่ศัตรูนะต้องระวังรายจ่ายแบบนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงเกิดขึ้น มีการโต้เถียงกับแฟนกับคนรักนะเกิดขึ้นมีการโต้เถียงกับใครเพราะเรื่องเงินก็ได้ เป็นการโต้เถียงเฉยๆแบบไม่ใช่อารมณ์ก็ได้นะแล้วแต่ เป็นแล้วแต่คนนะครับ ลัคนาราศีตุลเนี่ยช่วงนี้พฤหัสเล็งดวงชะตาอยู่นะจะทำอะไรรีบทำนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับนะแล้วก็ นะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะฮะหากได้ศึกษาอะไรใหม่ๆนะฮะเพราะว่าดาวพฤหัสคือดาวแห่งการศึกษาเล็งดวงชะตา นะครับนะเอาแนะนำเลยนะราศีตุลเนี่ยนะฮะเครื่องรางที่จะเสริมดวงนะครับนะปีหน้าคุณต้องมีของดีนะครับ นะ อันนี้เนี่ยนะฮะที่เห็นในมือผมเนี่ยนะครับนี่คือเต่าสุวรรณกัจฉปะเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะ ที่ใช้เป็นตัวแทนในการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ ในครั้ง เมื่อครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะมีในชาดกนะที่ชื่อว่าสุวรรณกัจฉปะ ซึ่งเป็นเต่าพระโพธิสัตว์ที่กำลังสะสมบารมีมีทั้งศีลมีทั้งทานนะฮะ มีทั้งภาวนานะครับ นะก็ ผู้ใดบูชาอานิสงส์สูงจะเสริมในเรื่องของความมั่งคั่งมั่นคงอายุยืนยาวนะฮะเหมือนกับเต่า ค้าขายจะดีนะเสริมโชคลาภนะฮะ นะความอุดมสมบูรณ์นะฮะก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตนะฮะนี่คือ เต่าสุวรรณกัจฉปะนะฮะ นะท่านใดอยากจะได้นะอันนี้ปลุกเสกตามตำราโบราณตามหลักพุทธศาสตร์พุทธศาสตร์แปลว่าก็คือว่า นี่เครื่องรางนี้สร้างนะฮะเป็นตัวแทนของ พระโพธิสัตว์ก่อนไปตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ สอง นะตามหลักโหราศาสตร์นะฮะก็คือหาตำแหน่งดวงดาวที่ดีในการปลุกเสกและสร้างขึ้นนะครับสามก็คือตามหลักเทวศาสตร์ก็คือสร้างนะตามตำราโบราณพิธีกรรมโบราณนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะอันนี้เต่าสุวรรณกัจฉปะ นะสำหรับราศีตุลท่านใดที่มีอุปสรรคเยอะๆแนะนำอันนี้นะครับ เป็นเครื่องรางปัดเป่านะนี่คือสิงห์ นะโมพุทธายะเป็นเครื่องรางโบราณใช้ปัดเป่าอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคทางด้านการงานการเงินความรักสุขภาพ นะฮะปัดเป่าศัตรูคุณไสยต่างๆด้วยนะครับนะลงอักขระโบราณนะฮะอันนี้ก็ตำราปลุกเสกตามตำราโบราณเช่นกันนะเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาราชสีห์ นะฮะใจบีอยู่มีกินมิขาดด้วยนะนะครับอันเนี้ยนะครับนะท่านใดอยากจะได้นะก็ติดต่อแอดมินไปได้เลยอันนี้ก็หมดแล้วหมดเลยนะนะครับ จริงๆเนี่ย จะมีอีกเครื่องรางหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัวนี้คือสัตตหงส์นะฮะเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะปลุกเสกตามตำราโบราณเช่นกันนะเป็นการบูชาการสะสมบารมีของโพธิสัตว์ทั้งเจ็ดพระชาติที่เกิดเป็นพญาหงส์ทองปีกเป็นทองคำชีวิตจะร่ำรวยดังหงส์นะ นะฮะชีวิตจะไม่ขาดเงินนะฮะเสริมในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยอันนี้คือเขามีประสบการณ์เนี่ยเขาไลน์มาบอกเนี่ยนะ เขาบอกว่าเขาได้หงไปเนี่ยสามีที่เป็นต่างชาติเนี่ยจองซื้อบ้านหลังใหญ่ให้เขาเลยนะครับเนี่ย เนี่ยดิฉันแต่งงานอยู่ต่างประเทศทำธุรกิจร่วมกับสามีตั้งแต่บูชาองค์สัตตหงส์มาชีวิตเริ่มดีงานดีๆเริ่มเข้ามา ทำงานไว้มีทุนสำรองนะที่สำคัญสามีเอาใจผิดไปพอกลับบ้านที่ต่างประเทศเนี่ยสามีจองซื้อบ้านหลังใหญ่เป็นของขวัญวันเกิดชีวิตเปลี่ยนเห็นทันตาเหมือนกับดักหงส์นะฮะศรัทธามากๆเนี่ยเขาบอกนี่เป็นประสบการณ์ของเขานะนะครับนี่คือเครื่องรางเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ได้เป็นเครื่องเปลี่ยนดวงชะตาแต่เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนะนี่คือ อ่าท่านใดอยากจะได้นะก็ลิงก์ไลน์แอดก็แล้วกันนะเอาไปบูชานะฮะเอาไปยึดเหนี่ยวนะฮะนะจะเกิดสิ่งที่ดีกับท่านวันนี้สวัสดีครับ